สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่ติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะที่แก๊งมะหมาสี่ขานะคะ ก็มาเล่นที่บ้าน วันนี้พี่บัวลอยก็มาหาน้องโชคดีนะคะ ดูสิคะ เจ้าโชคดีนี่แกล้งพี่หรือเปล่านั่น ดูสิคะ ดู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 อ้าวบัวตูมทำอะไรของลูกนั่น
ก็คือสองตัวนี้ไม่เคยเจอกันก่อนนะ
ครั้งแรกนะคะ
ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่เอาเจ้าโชคดีมาเล่นกับบัวตูมบัวตูมบัวบานเหรอ
บัวตูมบัวลอย
ตูมบัวลอยโทษที
บัวหลวง
บัวตูมบัวลอยบัวหลวงเอาพี่จอยก็โทษทีนะคะ
แก๊งบัวนะคะ
แก๊งบัว บัวมะหมาสี่ขาเหรอ เหรอ มานี่มา มะหมาสี่ขาแล้วแอ้วแอ้ว เอา โอ้ยอย่าไปกัดเขาสิลูก เอา
มาเลยก็รักน้องเลยนะคะ โอ้ บัวตูมนี่หลงรักน้องเลยนะคะ
ดูมานี่ มากัดกัดเจ็บบ่เจ็บบ่กัดบังจะบาดกัดบังจะบาด อันนี้บทตุ้มมา มาเลยมา ไปมา มามามาบทตุ้มมา
บัวตูมแย่งเอาน้องนะทีนี้ บัวตูมรักน้องแล้วนะคะ บัวตูมจะบอกว่าปล่อยน้องลงมานะคะ จะเล่นกับน้องนะคะ บัวตูม
เขามีแต่หยอกไก่ชนนะท่านี้ อันนี้ควานจอย เอาไหมบัวตูมให้บัวตูมเล่น ลองดูให้บัวตูมเล่นบัวตูมเล่นบัวตูมเล่น บัวตูมก็หยอกน้องนะ
ตกลงน้องกลัวนะคะ เจ้าโชคดีกลัวนะคะ กลัวพี่บัวตูมแล้วทีนี้
อ่ะหลอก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  มานี่มา จับดูหน่อยมา ขอจับหน่อยมาเลย นั่งลงเออนั่งลง โอ้คัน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  คันคัน คันโชคดีมานี่ มานี่ โชคดีมานี่
ไม่ไปไม่สน
ใครอะตัวใหญ่จัง
ใครอะตัวใหญ่จังเลย
ตัวใหญ่กว่าเราอีก โชคดีบอกโชคดีสงสัย
ครับ บัวลอยไปไหนเนี่ย บัวลอยไม่เห็นเลย
มานี่มา
บัวลอยไปไหน พออุ้มน้องก็ไม่ได้นะ บัวตูมห่วงนะคะ
เอาไป
พอควานจอยอุ้มน้องบัวตูมก็ไม่ให้อุ้มนะคะ จะกระโดดเอาน้องนะคะ
รักกัน รักกัน รักกันรักกัน รักกัน รักกันรักกัน
อันนี้พี่บัวตูมก็เล่นกับน้องโชคดีนะคะ ดูสิคะ น่ารักจังเลย วันนี้เราพบกับแก๊ง มะหมาสี่ขานะคะ ว่ายังไงบัวลอย อย่าทำน้องนะลูก น้องยังตัวเล็กอยู่ บัวลอย บัวลอยอย่าทำน้องนะลูก น้องยังตัวเล็กอยู่ ดูพี่บัวตูมสงสัยนะคะ เล่นกับน้องโชคดีนะคะ ดูโชคดีก็กระดิกหางใส่พี่นะคะ ว่าไงครับ ว่าไงคะ ก็เป็นความน่ารักของแก๊งมะหมาสี่ขานะคะ โชคดีก็สงสัยพี่เขาทำอะไรน่ะ พี่เขาทำอะไรอ่ะ ทีนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มเยอะขึ้นเลยนะคะ แก๊งเขา วันนี้ก็เพิ่มน้องโชคดีไป1ตัวนะคะ อย่าทำน้องนะลูกบัวหลง น้องยังเล็กอยู่ บัวตูมนี่ชอบเล่นกับน้องมากเลยนะคะ บัวลอยมานี่แล้ว วันนี้แก๊งพี่บัวนะคะ บัวตูมบัวหลวง บัวลอยนะคะ ก็มาเล่นกับน้องโชคดีนะคะ ดูสิคะ ดูพี่บัวตูมนะคะ มีความสุขมาก บัวลอยอย่าทำน้องนะ ทำไมหนูสวยจังเลย เจ้าโชคดีนี้อยากเล่นกับพี่นะคะ แต่ยังมองอยู่นะคะ รู้สึกว่าพี่เขาจะตัวใหญ่กว่านะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าเล่น บัวตูมนี่รักน้องนะคะ ชอบเล่นกับเด็กนะคะ เจ้าน้ำทิพย์ก็สายโยกโยกเป็นจังหวะตามเสียงเพลงของบ้านหลังคาเขียวกันเลยนะคะนี่ โอมอยู่กับน้องไหม ไปไหนล่ะ อ้าว เขาไปไหนกันนะ อุ้ยดูหน้าสิ พี่ไปหมดแล้วดูหน้าสิ ดูหน้าเจ้าโชคดีสิ หนูจะนอน หนูง่วง หนูไปทำอะไรมาครับ หนูจะนอนเนี่ยฮะ พี่เขาไปหมดแล้ว โอ้ยมองหาพี่ใหญ่เลยนะคะ พี่เขาไปกันหมดแล้วก็เลยได้มองหาพี่เขา เช้านี่ไม่ทำร้ายเจ้าโชคดีนะคะ เจ้าน้ำทิพย์กับเจ้าน้ำค้างนี่คุ้นเคยกับเจ้าโชคดีมากเลยค่ะ นี่สามสาวได้ฟังเพลงอย่าง สบายใจเลยนะคะ เพราะว่าบ้าน ซุ้มหลังคาเขียวนี่เปิดเพลงให้เจ้าน้ำทิพย์เต้นเป็นจังหวะกันเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ